ไปเอามันเถอะ
มีมือใครไม่รู้โผล่มาน้องผิงมาดูแล้ว ใช่มือใครไม่รู้โผล่มา
น่าเกลียด
เฮ้ยมือใครไม่รู้ ใครไม่รู้โผล่มา
อะไรอ่ะ
มือใครไม่รู้โผล่มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่น่ากลัว
เหมือนในกระจกที่บ้านเคยสั่ง
เหรอ เงี้ย เงี้ย
อาป้าอาป้าลองเล่นนี้ดิ
ฮะ
โอ้ย
ไม่ใช่หรอกติดก็ได้ อยู่ล่างนะ
เฮ้ยน่ากลัว อะไรอ่ะ
กล่องเสียงสะท้อน
วู้ เกิดอะไรขึ้น
พูดลงในกล่องเสียงสะท้อนแล้วจะรู้ว่าเสียงของท่านเปลี่ยนไปยังไง
ได้ไหม
ดีไหม
อุ้ยแสบหู
มาทางนี้ลูกมาทางนี้ ยาว
โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อุ้ยอะไร ไม่เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
นี่คืออะไร
กดปุ่มสีเขียวเพื่อสร้างแผ่นฟิล์มสบู่ที่ช่อง สังเกตการเปลี่ยนแปลงของสีต่างๆเมื่อแผ่น ฟิล์มบางลง ทำไม กดปุ่มสีเหลืองเพื่อเป่าลม
โอ้ นี่เป่าลมนี่ไง ไม่มีลม
อะไรเนี่ย
พี่รักมันจะทำได้
เป่าลมไม่ออก
โอ้ย
เป่าลมไม่ออก
เฮ้ยอะไรเนี่ย น่าลงตัง อะไรเนี่ย ทหารถือปืนแบกปูน
ไปบุกตึก
เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่มันไม่ตัวยาว อาปาดูนี่ดิ
วันนี้วันนี้วันนี้ วันนี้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 
อยากได้ อะ
ไปดูอะไรนี่แล้ว
อะไรบ้าง
โอ้วันนี้ มันได้ยินเสียงพี่ปั้นด้วย ป๊าป๊ามานี่
มันหูฟัง อ้าวไปต่อ
ป๊าป๊าเราฟังนั่งดิ
พิงดูดิ อาป้ามันสามารถทำให้ปั้นผอมลงได้ด้วย อาป้านี่
มันเห็นกันตกดูว่าตกพร้อมกันไหม เอาติดให้ทีละลูกนะ มันคิดว่ามันตกพร้อมกันไหมไอ้ลูกใหญ่สุด
มันว่าดูจากทรงแล้ว
นี่เห็นไหมสิงว่าคิดว่ามันตกพร้อมกันไหม
ปั้นว่าไม่น่าตกพร้อมกัน
มันว่าอันไหนตกถึงพื้นก่อน
เอาแล้ว
อันนี้เล็กกลางใหญ่อันไหนถึงพื้นก่อน
ปั้นว่าอันเล็กเพราะอันเล็กเนี่ยมันจะเบากว่ามันจะแรงกว่า
เอ้าทำไมเบากว่าไม่หล่นหนักก่อนเหรอ
เออนั่นดิ
หมดแล้วนะ
แล้วติดตัวยัง อุ้ย
พร้อมกัน
เอ้า
พร้อมกันเลย ใช่ไหม ไม่ทันจะไม่ดู ไม่ต้องถ่ายดูพร้อมๆกัน
ลืมมอง
เป็นรอย มองไม่เห็น
ยังครับ
อันนี้เอามาติดกัน
โอ้ย
เดี๋ยวเอามือไปจับนะเดี๋ยวมันไหลลงมาครับ
ทำอะไรอ่ะ
มันจะไหล
อะไรไหลล่ะอ๋อ ความเสียดทานน้อยกว่า ไม้มากกว่าหน่อยนึง
เอ้า
ยางมากที่สุด อุ้ยชนนิ้วอ่ะ สิงอุโมงค์มันสว่างลูกไม่มืดนะมาดู
โอ้ย ความร้อนใต้พิภพคือความร้อนที่กักเก็บอยู่ภายใต้ ผิวโลกโดยโอ้ยเนี่ย
เอาใหม่เขาบอกว่าให้เอาสีฟ้า เอาสีส้มก่อนสีส้มก่อน
อ้าว
เอาสีส้มใส่ก่อน สามลูก
หนึ่ง สองสาม
แล้วก็เอาสีฟ้าใส่สามลูก ใส่ทีละลูก
ขอลองจับหน่อย
เอา
ไหนขอลองจับหน่อย แต่
ไอ้ลูกหนึ่งสี
มัน
ฟ้าใส่อีกลูกหนึ่ง
อันนี้มันแข็งกว่าส่วนนี้มันเบากว่า ไงต่อ
ความร้อนใต้พิภพเมื่อใช้เหรียญน้ำเย็นกระเด็นออกมา
อะไร เย็น
ฮะ ไงต่อ
นั่นแหละ
ไปไหนอะไหน
นะ
นี่ก็มีไฟเข้ามา เขาใช้กังหันผลิตไฟ
ว้าว ขอมั่ง
ไม่ต้องแล้วมันเสร็จแล้วเพราะป้าทำไปแล้ว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อุ้ยอีกแล้ว
นี่ใช้กังหันต้องหมุนอันนี้ หมุนเยอะๆหมุนจนไฟสีเขียวติด
โอ้โห แล้วกดครับ
ยังร้อยไฟสีเขียวติดก่อน
โอ้ยไหน
ยืนรอดูอยู่ยืนรอดู อันนี้คืออะไร
หมุนแล้ว มันจะเป็นไฟแล้วไงเห็นปะ
อ๋อ
โอ้ อด ทำไมมันไม่ได้เล่นทุกอย่าง
มันจะดูดไหม
มันไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวแม่ใส่
ไม่เป็นไรครับ
พักมันก่อน
ไม่ครับจะปั้นทำ
จับดูไหม ไม่ถึง
อ้าว
ไม่ไหว ลุงเสร็จยังลุง
แล้วรีบๆด้วยนะ
ลุงยังคุยไม่เสร็จอีกเหรอ
อันนี้คืออะไร
อ๋อเหรอคุณปอมเหรอ นึกว่าทำไมนั่งนิ่งเชียว